ต่อกันแล้วอ่ะน้องส้มจัดจัดใหม่อ่ะไปจัดใหม่
อันดับที่สองอันดับที่สาม
กี่คนเนี่ย
ฟ้ามาเล่นไหม
แปลจานเลยนะ
ยังจัดแถวไม่ได้อีกเหรอ
มาดิ น้องฟ้าเร็วงั้นเราแค่เล่นแค่สามคนแล้วพอแล้วไป
ดูเองดูพี่เขาเล่นเห็นไหมว่า
ไม่ต้องให้ฟ้าเล่นหรอก
ฟ้ามาอยู่ข้างหน้า
ไป
เขาเล่น
แล้
ต่อตัวหนอนรถไฟไงลูกเล่นกับพี่เขาปะ
ว บอกอีกนะ
อ้าว
ฟ้ามาอยู่ข้างหน้าเร็ว
ไงรถไฟเห็นไหมเขาเล่นรถไฟ
ขบวนนี้มีกี่คนเอ่ย
ใครจะเล่นต้องบอกให้หยุดนะเราจะหยุด
เดี๋ยวไม่เข้ากล้องนะ
มา
ไม่เป็นไร
เขาจะอยู่กับเพลงเขาเล่นกับเพลงอ่ะเราจะมาประชุมกัน
แทงมาเลย
กลัว
เดี๋ยวแม่เอาไว้
พลทหารหนึ่ง
ฮะ
พลทหารหนึ่งเร็วๆ
ไม่นี้เลย
พลทหารสองบอกพลทหารหนึ่ง
เอาไว้ที่บ้านไม่ได้ใช้
ขึ้นบันไดเหรอ
หยุดหยุดหยุดลาก่อนอ๋อออกอย่างนี้นะคะน้องฟ้าออกอย่างนี้นะ
น้องพัดดูเรียบร้อยเรียบร้อย
ไหมเข้าใจไหมมามาออก
พี่ส้ม
โอ้นาไม่ต้อง
พี่ส้ม
รู้แล้วว่าออกเลย
ฟ้าเนี่ยโอ้โหวันนั้นที่ตกใจล่าสุด
ไอ
ปีนขึ้นไปถึงเห็นป่ะไอ้ตรงเคาน์เตอร์ทีวีข้างนอกอะ
ฟ้าเป็น เฮ้ยอันนี้ออกหน่อยออกต้องออก
ปีนขึ้นไปข้างบนอ่ะ มันปีนแต่ว่าแบบ
โอ้ได้
มันไม่มี
อ่ะเอาอย่าเพิ่งฟ้าไม่เกี่ยวฟ้าออกไปแล้วแต่เขาไม่ได้เป็นชอบ
ไม่ตรงนั้นหน้าต่างแต่ว่ามันปีนไปตรงเคาน์เตอร์ทีวี เอาแผ่นเสียงซีดีขึ้นไปหยิบ
เฮ้ยแล้วแล้วแล้วเดี๋ยวลูกฉันจะแปะเป็นเปล่า
ครูบอกที่โรงเรียนก็
เป็นวิ่งไล่จับอะเพราะ
ปี น
ไม่ค่อยเรียบร้อยแล้ว
สมมติ
นำมาทุกวันเลย
พัดแปะนี้ต้องเป็นแล้วทีเนี้ยพัดพอหืมพอพอพัดอะพอพี่เป็นอะไอ้เล่นแบบนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นชกคนดีกว่า
เดี๋ยวเอามาอีกเปล่า?